สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ เมื่อวานนะฮะ อีเวนต์ Evade เนี่ย tier สิบก็ได้ปลดล็อกออกมาแล้วนะ โอใครมันทำ quest ในด่านนี้วะเนี่ย เสียงโคตรดังเลย ก็ตอนเช้านี้นะฮะผมก็ไปฟาร์มมานะ แล้วก็ฟาร์มเสร็จเรียบร้อยนะ ตอนนี้ก็มีทุกอย่างใน tier สิบเรียบร้อยแล้วนะ ตั้งแต่เอฟเฟกต์ยันเอออันถูกสุดเลยนะฮะ ก็วันนี้ก็จะมารีวิวกันนะว่า แต่ละอันเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงกันนะฮะของ tier สิบนะคือรีวิวไอเทมแล้วก็ท่าเต้นแล้วก็ skin ทั้งหมดใน tier สิบนั่นเองนะฮะ tier สิบนะฮะรวมๆมันเนี่ยทั้ง tier นะก็ใช้เงินประมาณพันกว่าๆเลยนะในการซื้อนะแค่เอฟเฟกเนี่ยมันก็กินไปเยอะนะเกือบพันนะดูดิเอฟเฟกอันละสามร้อยนะคือแบบแค่ย้อมสีแต่ว่าเกือบพันเลย แล้วก็มี emote นะฮะราคา ร้อยยี่สิบ เลยนะ ถือว่าค่อนข้างแพงเลยสำหรับทั้ง สาม สี่ อันนี้นะก็ไปเริ่มรีวิวจริงกันเลย โอเคก็เข้ามาอยู่ใน ไอ ดี รองกันนะฮะ ก็ ไอ ดี หลักยืนอยู่นั้นนะ ก็ไปเริ่มมาเลยสำหรับคลิปนะ ก็กด play มานะฮะ ซึ่งอย่างแรกที่เราจะรีวิวกันนะ นั่นก็คือตัวของ hook นะฮะ คือมันเป็น hook อะไรสักอย่างหนึ่งผมอ่านชื่อไม่ถูกนะ แต่ว่าเป็นของที่ราคาถูกที่สุดแล้วใน tier สิบนะฮะ เนี่ยตะขออะไรสักอย่างเนี่ยบนหัวแบบนี้นะฮะ โอเคไปต่อที่อันที่สองกันเลย แล้วก็อย่างที่สองนะฮะ นั่นก็คือตัวของ Windbreaker นะฮะ เป็นเสื้อกันหนาวนะ ก็อันนี้นั่นเองนะฮะ เป็นของที่เกือบถูกสุดใน tier สิบนะฮะ เนี่ยก็คือ Windbreaker เป็นเสื้อแบบนี้เลยนะ ไว้กันหนาวเฉยๆ ซึ่งมันก็จะไม่ได้คุม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ คือแบบมันมีเสื้อเดิมอยู่ตรงกลางแบบนี้นะ เนี่ยคุณจะสังเกตเออตรงฟ้าๆได้นะ อันนี้คือเสื้อเดิมนะ ตรงนี้นะฮะเป็นสลักนะ สลักลายคำว่า Evade นะ แล้วก็ Made in Ohio เดี๋ยว <laughs> ทำใน Ohio ไหล่นะฮะ มีไอ้กลมๆนี้ด้วยนะ มันจะสามารถเรืองแสงได้ในที่มืดนะ ผมเคยไปลองแล้ว ก็ค่อนข้างสวยเลยนะสาวไอ้กลมๆนี้นะ แล้วก็ข้างหลังนะ ก็คือเป็นเสื้อกันหนาวปกตินั่นแหละ ประมาณนี้เลยนะสำหรับเสื้อกันหนาว Windbreaker นะ ก็ถือว่าผมค่อนข้างชอบเลยนะสำหรับเสื้อนี้นะ เพราะว่ามันมีไอ้กลมๆเนี่ย มันทำให้เวลากลางคืนเนี่ยค่อนข้างสวยเพราะมันเรืองแสงได้นะ โอเค ไปต่อที่ไอเทมอันต่อไปกันเลยนะ แล้วก็อย่างที่สามนะฮะ นั่นคือตัวของ Winter Seer นะ ซึ่งอันนี้ไม่ใช่ skin ไว้แต่งตัวนะ อันนี้มันเป็น skin ของ Night Vision ก็คือมาตรง Equipment แล้วก็ Item Inventory นะ เป็นของอันนี้นั่นเองนะ Night Vision ก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ซึ่งก็ต้องอ่านสองรอบเพราะว่ามันต้องดูทั้งมุมมองในการใช้ Night Vision คือมันจะเปลี่ยนสีไปด้วย แล้วก็หน้าตาของมันในภายนอกนะฮะ ก็มาเริ่มเลยนะ มาดูกันที่การมองของมันกันก่อนนะ ก็กด play มาลองเออลองเปิด Night Vision ดู นี่ฮะ Night Vision มันก็จะกลายเป็นสีแบบนี้เลยนะ เป็นสีฟ้านะฮะ แทนที่จะเป็นสีเขียวแบบปกตินะเนี่ย คือฟ้า ฟ้าหมดเลยเนี่ย ประมาณนี้เลยนะ เป็น Night Vision เวอร์ชันสีฟ้านั่นเอง นี่ก็เวลาอยู่ในที่มืดนะ ก็ถือว่ามองได้อยู่พอสมควรนะ ไม่ได้แย่ขนาดนะสำหรับ Night Vision อันนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปลองดูหน้าตาภายนอกของมันดีกว่านะ อันนี้ก็คือหน้าตาของไอ Night Vision skin Winter Seer เมื่อกี้นะฮะก็อันนี้ผมเออเอาผมออกไปนะเพื่อให้มันเห็นชัดเจนนั่นเองนะฮะก็คุณจะสังเกตได้ว่ามันจะมืดๆแบบนี้นะก็คือถ้าเกิดเราปิด Night Vision อยู่เนี่ยคือตอนเนี้ยผมในอีก ไอ ดี หนึ่งอ่ะผมกำลังปิด Night Vision อยู่นะมันก็เลยจะมืดๆหน่อยแต่ถ้าเกิดผมเปิดมาเนี่ยลองกดเปิดมานี่ฮะเวลาเรากดเปิด Night Vision นะมันก็จะกลายเป็นสีฟ้าเรืองแสงแบบนี้เลยนะจากสีมืดๆเมื่อกี้อันนี้คือปิด อันนี้คือเปิดประมาณนี้เลยนะก็ค่อนข้างสวยเลยสำหรับ Night Vision อันนี้นะก็ไปต่อที่อันต่อไปกันเลยโอเคฮะก็ไอเทมต่อไปนะฮะก็คือไอเทมที่ค่อนข้างจะอยู่ปานกลางแล้วก็คือไม่ได้ถูกสุดแล้วก็ไม่ได้แพงสุดนะก็คือตัวของ Candy Crown นั่นเองนะเป็นไอเทมใน tier สิบนะก็อันนี้นั่นเองนะหน้าตาของมันนะจะเป็นมงกุฎ candy นะก็ตรงตัวเลยนะฮะก็คือเป็นมงกุฎประมาณนี้นะก็หันดูรอบๆหน่อยซินี่ประมาณนี้สำหรับตัวของมงกุฎ candy นะฮะจะมีเกล็ดหิมะอยู่ตรงปลายยอดมงกุฎด้วยประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับตัวของ Candy Crown นะก็ไม่ได้มีอะไรมากนะเป็นแค่มงกุฎ candy เฉยๆนะก็สามารถเอาไปตกแต่งอะไรก็ได้นะคือมันค่อนข้างจะเข้ากับหลายชุดมากเลยนะก็ไปต่อที่ไอเทมต่อไปกันเลยต่อไปนะฮะผมเออจำชื่อมันไม่ค่อยได้นะแต่ว่ามันเป็นลงท้ายด้วย noob นะเป็นตะกร้าใส่ตัว noob ประมาณนั้นนะก็โอเคมาเริ่มเลยนะผมเออจำไม่ได้ว่าผมยืนตรงไหนนะขออนุญาตหาเออหาตำแหน่งตัวเองนิดหนึ่งนะเออตรงนี้ใช่ไหมลงมา <laughs> ลงมาโอเคลงมาแล้วดูหน้าตาเขากันนะอันนี้คือหน้าตาเขานะฮะมันก็จะเป็นเออกระเป๋านะฮะสะพายข้างหลังแบบนี้เลยนะข้างหลังนะมันก็จะเป็นเออตัวนูบนะฮะแบบนี้เลย <laughs> ก็จะติดกันอยู่ข้างในแบบนี้นะฮะซึ่งมันก็เป็นอย่างเดียวกับไอ้ไอ้นั่นน่ะคือไอ้ตอนที่ผมรีวิว game pass ไปอ่ะมันเป็นไอ้ที่มันอยู่ข้างหลัง campus อ่ะอันเดียวกันเลยนะแต่ว่าเป็นอันใส่แยกนะแล้วก็จะมีเออกระดาษนะฮะอยู่รอบๆแบบนี้นะก็จะเขียนอะไรไม่รู้นะเป็นเส้นมั่วๆเฉยๆนะประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับตัวของตะกร้า noob นะแล้วก็ต่อมานะฮะอันนี้จะเป็นท่าเต้นแล้วนะก็คือเป็นรถซานต้านะฮะบินได้ประมาณนี้นะก็ดูจากภาพที่ผมเอาขึ้นมาให้ดูนะโอ้โหโหวต map โคตรเร็วเลยจำได้ว่าเออไอ้โหมดนี้มันสิบห้าทีไม่ใช่เหรอทำไมมันโหวตเร็วจังเนี่ยสักครู่นะขอเปลี่ยน map สักครู่พี่ฮะมาใหม่เมื่อกี้โหวต map เสร็จเรียบร้อยนะมาอยู่ใน Desert Bus อีกรอบหนึ่งนะผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคนใน Social Space นะฮะเขาถึงชอบโหวต map เดียวกับการเล่น map ปกตินะคือผมไม่เข้าใจว่าเขาจะทำไปทำไมคือไม่ไม่ลองโหวต map ที่แบบไม่ค่อยเล่นบ้างเลยคือทำไมต้องชอบโหวต map ที่แบบในโหมดปกติมันก็เจอบ่อยอยู่แล้วอ่ะทำไมโหมดนี้ต้องเจอบ่อยอีกไม่เข้าใจเหมือนกันนะแต่ว่าช่างมันแล้วกันนะโอเคมาเริ่มกด emote ให้ดูกันเลยนะว่าราคาหนึ่งร้อยยี่สิบตามที่บอกไปนะก็กดมาดูซิอันนี้ก็คือหน้าตาของไอ้รถเลื่อนนะฮะมันเป็นรถรางเลื่อนสักอย่างนะผมลืมชื่อไปแล้วแต่ว่าก็เป็นรถซานต้าแหละนะเรียกง่ายๆนะก็ประมาณนี้เลยนะหน้าตาเขามันก็จะเป็นการนั่งรถเลื่อนแบบนี้นะฮะแล้วก็มีเออเทอร์โบนะฮะติดอยู่ข้างท้ายแบบนี้นะก็จะเป็นเทอร์โบแล้วก็ปล่อยควันออกมา พี เอ็ม สองจุดห้า นะเป็นหรือว่าพลังงานจรวดเนี่ยดูดิแล้วข้างหน้าก็จะเป็นที่จับแบบนี้เลยนะแล้วก็ ประมาณนี้สำหรับรอบๆคันของเขานะ แล้วก็มันมีเสียงเพลงด้วยนะ แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ ก็ลองเปิดดูซิ ก็ลองเราขับให้ดูก่อนนะ ก่อนจะเปิดเพลงก็เนี่ย เวลาขับนะฮะ มันก็จะเป็นสภาพประมาณนี้นะ รถบัมป์นั่นแหละเวอร์ชั่นที่แบบเป็นรางเลื่อนแทนนะฮะ แล้วก็จะมีความเร็วที่ไวกว่ารถบัมป์ด้วยซ้ำนะ บางที แล้วก็เพลงนะฮะ ก็มาใกล้ๆ มาฟังเพลงดูซิเนี่ย ประมาณนี้นะสำหรับเพลงนะ มันก็จะเป็นเพลงแบบว่าคริสต์มาสแบบนี้เลยนะ ก็จะเป็นเพลงสั้นๆที่วนลูปไปเรื่อยๆเลยนะสำหรับเอ่อรางเลื่อนอันนี้นะฮะ โอเค ไปต่อกันที่เอฟเฟกต์สามอันสุดท้ายของ tier สิบกันดีกว่านะ โอเคฮะ ก็มาเริ่มมาเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นอันแรกนะฮะของเอฟเฟกต์ทั้งหมดใน tier สิบนะ ก็คือเป็น Auroran Stag นะฮะกวางสีม่วงนะฮะเป็นเอฟเฟกต์นะ ก็ราคา สามร้อย กล่องของขวัญตามที่เห็นไปเลยนะในต้นคลิปเขากวางไฟประมาณนี้นะ ถือว่าสวยอยู่พอสมควรนะสำหรับไอ tier สิบอันนี้นะ โอเค ไปต่อที่อันที่สองกันเลยก็คือ Grill Stag นะฮะ มันก็คือไอ้นี่แหละแต่ว่าย้อมสีเป็นสีส้มนั่นเองนะ หรือว่าสีแดงก็แล้วแต่จะคิดกันนะ นี่ก็คือ Grill Stag นะฮะ ก็คือเป็นเขากวางแบบเมื่อกี้แหละเวอร์ชั่นที่แบบเปลี่ยนสีนะฮะ จากสีม่วงกลายเป็นสีไฟนะ เป็นสีส้มๆ แล้วก็เป็นสีชมพูแบบว่าชมพูแดงนะ อยู่ตรงปลายแบบนี้เลยนะฮะ ก็ถือว่าสวยพอสมควรเลยสำหรับ tier สิบนะ เนี่ยก็ดูเงยหน้าแบบนี้นะ เนี่ยก็เหมือนเดิมแต่ว่าย้อมสีนะ แล้วก็ขาย สามร้อย เหมือนเดิมนะ ประมาณนี้เลยนะสำหรับตัวของ Grill Stag นะ ก็คือแค่ย้อมสีไปต่อไปนะฮะ ก็คืออันสุดท้ายก็คือเป็นเอ่อ Warden Stag ใช่ไหมโอเคฮะ ก็ไปดูกันนะ คือแบบโคตรแหลกอะตอนนี้ Social Space แบบเต็มไปด้วยเด็กช่างนะฮะ ซึ่งก็สร้างอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยจนเกมมันแหลกนะฮะ อันนี้นะฮะก็คือ Warden Stag นะฮะ ก็คือกวางแต่ว่าย้อมสีเป็นสีเขียวนั่นเองนะ ก็สีส้มแล้วก็ชมพูแดงนะฮะ กลายเป็นสีเขียวก็โหวตแบบใหม่ละคือจะโหวตอะไรนักหนาวะเนี่ย <laughs> ทำไมมันโคตรสั้นเลย เอาเป็นว่าไม่ต้องรีวิวเยอะแล้วกันนะสำหรับไอ้นี่นะ เพราะว่ามันก็คือแค่ย้อมสีแหละนะ ก็ประมาณนี้เลยสำหรับสามเอฟเฟกต์ที่แพงที่สุดของ tier สิบนะฮะ แล้วก็แพงที่สุดแล้วในอีเวนต์นี้นะ ก็เป็นประมาณนี้เลยนะสำหรับการรีวิวก็เอ่อ ไอ ดี หลักผมไปไหนก็ไม่รู้ละ ไปเกิดไหนก็ไม่รู้ช่างมันนะ ก็เอาเป็นว่าวันนี้มีแค่นี้นะฮะ ก็บ๊ายบายฮะ